ไม่มีใครเคยขอให้ฉันวาดรูปตัวเองเลยนะเจ้าค่ะ
ช่างงดงามเหลือเกิน อ๋อฉันหมายถึง ฝีมือวาดแม่ออนนะ
นี่คุณหลวงถ้าคุณหลวงจะบอกว่าฉันสวยก็พูดมาเถอะเจ้าค่ะ
<laughs> ถ้าแม่ออนกลับไปแล้ว ฉันคงนึกถึงแม่ออนมากทีเดียว
I'm gonna miss you too.
อะไรนะ
ไม่มีอะไรเจ้าค่ะ
นี่แม่ออนลืมไปแล้วหรือว่า ฉันฟังภาษาฝรั่งรู้เรื่อง
รู้แล้วถามทำไมล่ะเจ้าค่ะ
ก็แม่ออนพูดเสียงเบา ฉันอยากได้ยินชัดๆว่าแม่ออนก็นึกถึงฉันเหมือนกัน ก็เท่านั้นเอง
คุณหลวง ถึงเพลาแล้ว
BugabooInter